สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้ป้าพีป้านองนะครับมาหาเลือกงัวงามครับราคาถูกๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับพี่น้องนี่กับของข้อของฮ้อยดิวครับพี่น้องบ้านขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามไปทักทายฮ้อยดิวได้เลยครับผม
ครับ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งเนาะ
ครับผม ครับผม
ไปคลิปว่างหานี่ถล่มทลาย
ถล่มเลยครับ
<laughs> ตลอด
ยกคอก พะ ปิดหมดภายใน สิบ นาที
<laughs> ปิดคอกภายในสิบนาทีอ่ะสำหรับพิกัดกระตังที่บ้านสงเปือยเนาะ
มัน แม่น ๆ ๆ ครับ
สงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับการรับประกันตำหนิก็สากลทั่วไปหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
แต่รับประกันหนึ่งเดือนอ่าวัวท้องทุกตัวมีคลิปวิดีโอการตรวจให้พี่น้องการขนส่งเป็นยังไงแบบที่นี่
ครับ อ่า ขนส่ง ปกติผมก็ประมาณสิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะทั่วประเทศอะครับ อาจจะเป็นส่งฟรี แต่ว่า
ปาด
แต่ว่ามันก็คือ
หลักๆคือส่งฟรีทั่วอีสาน
แม่นครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าราคาที่เราต่อรองกันแล้วมันจบเท่าใด
อ๋อ ครับผม
ถ้ามัน ผ ผมพอสิไปส่งได้ ผมไปส่งหมดทั่วประเทศ
ส่งฟรีทั่วประเทศได้เลย
แม่นครับ
อ่านี่แหละพี่น้องของแท้ครับพี่น้องปิดหมดภายในสิบนาทีเป็นยังไงไปชมเลยครับพี่น้องอ่าสารกิจที่แล้วสิบนาทีหมดพี่น้องผู้ใดสะกับว่าท่านนะครับเอาตัวแรกเอาแบบถึกๆเลยเป็นแม่ท้อง
ครับ แม่ท้อง ห้า เดือนประกันท้อง
แม่ท้องห้าเดือนประกันท้องไอ้นี่ทับตัวทับหลอดเนี่ย
อันนี้ทับตัวครับ
ทับตัวมาเนาะอ่านี่
ทับตัว บอกทับตัวครับ
ทับตัวบอกทับตัวมีใบกับบอกมีใบได้พี่น้อง
ครับ แม่นครับ
อ่ะเป็นแม่แดงท้องสองสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบสาม ครับ
สูงร้อยสามสิบสาม
บวกลบอยู่แล้ว บวกอยู่แล้วครับ บ่ลบ
น่าจะบวกเนาะ
บวกอยู่แล้วครับ
โอ้ท้องไงเหรอได้พี่น้อง
ผมวัดได้
ท้อง ท้องหาเดือนเนาะ
ห้า เดือนครับ
อ่านมสี่มีติงวะ
มีติ่งครับติ่งหนึ่งครับ
อ่ามีติงอ่าแจ้งไว้ก่อนอ่านี่พี่น้องมีติงก็บอกมีติงแต่ว่างวดท้องแล้วพี่น้องแต่ว่าสิขายราคาถือก็งวดเนื้อ <laughs> ท้องหาเดือนทับตัวแม่ท้องสองเปิดไว้ที่
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเอาพี่น้องจับโทรศัพท์เลยโทรเลยด่วนเลยครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหางวดทองราคาถูกๆครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยวัวที่ฟาร์มนี้นะครับมีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัวอ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยไม่มีตำหนินะครับพี่น้องแต่ว่าแจ้งพี่น้องคือนมติ้งอ่ะนี่นมติ้งหน่อยๆครับพี่น้องนะแค่นั้นแหละครับพี่น้องบ่ได้ส่งผลในการให้ลูก
ครับ
อ่าเป็นทองสองเนาะ
แม่นครับ
ทับโตอ่ะพี่น้องนี่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
แม่นครับ
อันนี้ไม่ใช่ราคาขายนะครับราคาห้อง
ค่าห้อง
<laughs> ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
แถมส่งฟรี
ส่งฟรี
ทั่วอีสานครับส่งได้ทั่วไทยอ่าพี่น้องผู้ใดโทษท่านกับท่านนะครับพี่น้องคลิปที่แล้วสิบนาทีหมดครับ <laughs> เป็นตะหมดอยู่ดอกครับพี่น้องนี่อันนี้ราคาส่งกับหลายพันละครับอ่าหอยดีว่าจัดให้คือเก่าเดี๋ยวเมื่อกี้ไปหอดกำแพงเพชร
แม่นครับ
<laughs> พี่น้องเมาเลยเก้าเดียวเอาตัวที่สอง
เป็นแม่ท้องกันครับ
เอาแม่ท้องตัวที่สองขยับใส่กันมาอีกเป็นแม่แดงโบ๊ทหนาๆครับ ตัวนี้สี่ร้อยสี่สิบบวกบวกเนาะ
แม่นครับร้อยสี่สิบสามครับ
อ่ะ ร้อยสี่สิบสามวัดเรียบร้อยครับไซส์ใหญ่ขึ้นอ่าเป็นแม่แดงโบ๊ท ตัวนี้ทองกับผู้ใดครับ
ท้องครับออร์แกนครับ
ออร์แกนตัวนี้มีใบเนาะ
มีใบมีหลอดครับ
อ่ามีใบมีหลอดครับสูงร้อยสี่สิบสาม
อันนี้สดดีครับลูกที่สอง
สดครับ ลูกสองเนาะ
บทจะจัด
โบทจัดครับโบทครบเครื่อง
อันนี้ผมสิบอกวิธีที่ที่เรียกเลือกไอ้แม่พันธุ์ที่ดีนะครับ
อืม
สังเกตหัวนมนะครับ
อ๋อเอา
หัวนมดำๆนี่ครับ ส่วนมากให้ลูกออกมานี่บ่ผิดหวังครับ
แดงบัดเลยมาอ๋อ
แม่นครับให้ลูกดี หัวนมสีดำ
เอา โอ้แต่ว่าหัวนมกับโบทเลย
แม่นครับ อันนี้บด
ดำเหมือนกัน
ปากดำ
แหมพี่น้อง
ขาดำหูหูนี่ดำเบิดใบแหละครับ
มี หูหูดำครับพี่น้อง
ดำเบิดใบเลยครับ
นมกะดำขอบขาพี่น้อง บ่แม่นดำธรรมดาพี่น้องล่ามไปขึ้นขอบเพีย
แม่นครับ
ถือว่า
ใบหูนี่ดำเบิดใบเลยครับ
ถือว่าโบดเต็มโบดเข้มเลยครับตัวนี้แม่นี่ครับพี่น้อง
ปากนี่ดำครับ
ปากกะดำห
หูนีู่ดำเบิดใบู
ห ดำเบิดใบ
ครับ
ขานี่ล่ามไปเลยครับพี่น้องบ่แม่น
หายากครับ หัวนมก็ดำ
โอ้หัวนมกะดำ
หัวนมดำสีหัวดำเข้มเลยครับ
สูงร้อยสี่สิบสาม ท้องห้าเดือนกับออร์แกน
ครับ
ท้องนี้สองเนาะ
แม่นครับ
เอาลำตัวกับยาวครับพี่น้องเปิดราคาเท่าไหร่ตัวนี้
อ่าสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยกับแม่บอกแม่พันธุ์ตัวดีๆงามแบบนี้พี่น้องนี่เป็นแดงโบ๊ทครบเครื่องเลยครับ หายากนะครับพี่น้องแบบว่าสีดำตึ้งหัวนมแล้วก็หู หูก็ดำแบบเต็มๆแบบนี้ปากดำ ขอบขาดำล่ามเลยครับ เครื่องดำทุกอย่างเลย สองหมื่น
เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อย
เกินราคาเนื้อนิดเดียว
เกินราคาเนื้อนิดเดียวตั้นเนื้อนี่ก็ประมาณสองหมื่นกว่าครับเอาประมาณนั้นเลยครับพี่น้อง
เนื้อสองหมื่นสี่บ่ขาดครับ
อ่าเนื้อ
ขายเนื้อนี่ อันนี้เป็น
ตีราคาเนื้อนิดหน่อย
แม่นครับ
<laughs> เกินราคาเนื้อนิดหน่อยครับพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวงวดตัวใหญ่ยาวนะครับพี่น้องสูงร้อยสี่สิบกว่าอ่านี่กินหญ้าเก่งมากคักเลย
ผิวหนังดีครับผิวเหลี่ยมดี
อ่ะพี่น้องนี่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ส่งได้ทั่วไทย แต่ถ้าพี่น้องเหมาคอกนี่ก็สิมีราคาพิเศษเลย
มีครับ
<laughs> ผู้ใดตั้งใจว่าจะไปชุดตั้งฟาร์มได้พี่น้องสุดคุ้ม
มี มี ผมแนะนำผมแนะนำได้ครับผมแนะนำสองตัวนี่
ครับผม
อ่าตัวแม่ท้องสองตัวนี่ราคาประมาณ มันก็สิอยู่ประมาณ
บ่ถึงสี่หมื่นเอ๊ะมันอันหนึ่งสองหมื่นเก้าสี่หมื่นกว่าเนาะ
สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่าเดี๋ยวผมให้
ซื้อสองได้สี่
แม่นครับผมให้ราคาพิเศษบางคนซื้อ บางคนซื้องัวแม่ลูกน้อยจังซี่ก็สามหมื่นกว่าสี่หมื่นแต่ แต่ว่าก็อาจจะอาจจะคุ้มในมุมเขาเจ้าแต่ว่าถ้าตัวนี้ผมว่าคุ้มกว่าเพราะเขาซื้อสองได้สี่
มัก ครับแมน ครับ แมนซื้อสองได้สี่อีกสามสี่เดือน
แล้วก็ราคาใกล้เคียงกันแม่นครับ
อีกสามสี่เดือนออกครับพี่น้อง
แม่นครับ
ซื้อสามได้สี่เอาเป็นรุ่นเพศเอา อ่ะสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทที่นี่โตต่อไปยังหนาเลย
อันนี้
อ่าหนาปึ๊กเลย
อันนี้แม่สาว
แม่สาวแดงย่นยับเลยครับพี่น้องเบิ้งโอ้ยเป็นแต่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับ อ่ะเบิ้งหนังข้อครับพี่น้อง อายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
หนึ่งปีครับ
ประมาณหนึ่งปีเนาะตีไปหนึ่งปีแล้วกันพี่น้อง
รอบ รอบที่แล้วผมเอาลงตัวหนึ่ง
ครับ
คนโทรมาแบบโอ้กระจายเลยครับ
<laughs> คลิปที่แล้ว
สเปคเดียวกันแต่ตัวนี้งามกว่า
ตัวนี้งามกว่า
สีดีกว่าโบด
สีดีกว่า ตัวนั้นก็เป็นลำปีคือกันแต่ว่าสายใหม่
แม่นครับ สายใหม่
เอาพี่น้องจัดมาแบบโตคลิปที่แล้วเลยครับพี่น้อง ตัวนี้งามกว่าคลิปที่แล้วครับพี่น้อง ตัวนี้หนาตันเลย
งามกว่า
อ่า แต่ว่าเคยผ่านการเป็นลำปีหายเรียบร้อยนะครับ
เป็นหน่อยกว่าตัวนั้นอยู่
เป็นหน่อยกว่าอีก <laughs> แต่ว่าราคาก็เดียวกันใกล้เคียงเลย
แม่นครับเป็นหน่อยกว่า แม่นครับเปิดเปิดเปิดราคาเดียวกันครับ
อ่ะ เปิดราคาเดียวกันกับคลิปที่แล้วครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย กับวัวสาวสูงประมาณร้อยสามสิบครับ แต่ว่าหนาครับเนาะตัวนี้เนาะ
ย่นบักคักเลยครับ
อ่าพี่น้องหนาย่นยับ
ผมบอกว่าถ้าถ้าบ่มีห้อยลำปีนี่สามหมื่นห้าผมซื้อบ่ได้ดอกครับ
<laughs> มันหนาเนาะ เอาเบิ้งไทยมาดิพี่น้องเบิ้งเบิ้งโคตรหางครับ อ่ะนี่โคตรหางไงบักคักเลย อ่ะนี่ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับงัวแม่สาวใส่ใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องนี่
บวกอยู่แล้วครับสามสิบบวกบวกแต่ว่าเขาผมบอกต่ำๆไว้
บวกบวก เบิ้งเบิ้งโคตรหางเบิ้งโคตรหาง <laughs> โอ้เป็นหลังครับพี่น้อง เป็นแต่เป็นแม่บอกไปพันเนาะ อันนี้ล่องไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเนาะ
แม่นครับ ห้าร้อย แม่นครับ
นมซีป่ะตัวนี้
นมสี่ครับ
นมซีนะฮะกันมีกันนี้ก็คือมีเคยเป็นร่องรอยลำปีแค่นั้นแหละครับพี่น้อง
แม่นครับ
นอกนั้นก็ว่าเป็น แต่ว่าถ้ามันเป็นถ้ามันบ่เป็นเนี่ยมันราคานี่มันจะบ่ได้ได้อพี่น้อง
บ่ได้ครับแต่ว่าบ่มีผลหยังดอกครับ
บ่มีผลในการให้ลูกเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่ เปิดราคาอยู่ที่สองหมื่นแปดพัน
แปดพันห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ต่อรองได้ครับ
เอาพี่น้องต่อรองได้อีกส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ราคาส่งกันหลายพันแหละครับพี่น้อง <laughs> อ่านี่ครับหนาหนาตันตันเลยครับ เล็บสวย
ยืนสวยครับขาใหญ่
อ่ะนี่ ขาใหญ่ของเนาะตัวนี้เนาะมาเป็นงัวผูครับตัวนี้
แม่นครับขาใหญ่
อ่ะนี่นะครับพี่น้อง
หนังคอย่นๆครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ตัวต่อไปอยู่ใกล้กันเลย
ครับเป็นหนุ่มรอครับผม
เอาหนุ่มรอ ใครที่กำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆอ่าตัวนี้ลูกแพ้เนี่ย
ลูกเคหกแปดครับ
อ่าตัวนี้มีใบปะ
มีใบหลอดครบครับ
โอ้ตัวนี้ใบหลอดครบเนาะเอาลูกเคหกแปดใบหลอดครบ อายุ
หนึ่งปี
หนึ่งปีอ่าสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบครับ ใครกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆอ่าไข่ดำสองใบเสมอกันนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบอ่ะนี่พี่น้อง โอ้เวลาพี่น้องแผ่นหลัง
สีเจ็บๆครับ
สีแดงเข้มๆเลยแดงโบ๊ทครับพี่น้องนี่
ขาตะนำเลี้ยงครับ
ขาดน้ำเลี้ยงเอาไปคุ้นเข้าเดียวครับง้อปู
คุณกับพอดีมันได้มันทับได้พอดีได้ช่วงอายุพอดี
แมนตัวนี้มันได้ปีหนึ่งเนาะ
แม่นครับประมาณปีปลายๆก็สมได้แล้ว
อ่า ครับพี่น้องเบิ้งนี่ใครกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ดูท้ายครับ
แต่ว่ากระดูก
อ่าพี่น้องอ่านี่ครับท้ายแข้งขาใหญ่ครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบอ่ะเดินให้พี่น้องดูเออเอาไปไปอ่ะนี่ครับตอนนี้ผูเสือกเอาเบิ้งทางนี้เบิ้งทางนี้เออนี่ครับพี่น้องแดงเสมอนะครับ พี่น้องนี่แดงเข้มโบด สูงร้อยสี่สิบตัวนี้เปิดราคาไว้อยู่ที่
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
แม่น
ราคาเดียวกับตัวสาวเมื่อกี้
เปิดแต่สองหมื่นกว่านี่ละ
หมื่นหลักสองครับพี่น้อง
<laughs>
งอใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆสูงร้อยสี่สิบนะครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานกว่าพี่น้องรอวะ
ส่งฟรีแม่นครับ เกินทุนขายเบิดผมสบาย
เกินทุนบาทบาทแต่ว่าลุกทุน
แม่นครับ
<laughs> ได้นิดได้หน่อยเอาครับได้หาได้ซิปก็เอาครับพี่น้อง
ไปดำน้ำรับจ้างมือละสามร้อยครับเบิดตากแดดเบิดมือ
<laughs> พี่น้องตัวนี้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อรองได้อีกแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ นี่เด็ดๆเลยครับพี่น้อง ว่าน่าผิดหวังครับตัวนี้ อนาคตพอพันธุ์พอคุ้มฝูงรอๆเลย ตัวต่อไป ตัวต่อไปอ่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆอีกตัวหนึ่งแข้งขาใหญ่ๆตัวนี้ลูกใครครับเนี่ย
อันนี้ เอฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งอายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบเอ็ดเดือน
อายุประมาณสิบเอ็ดเดือนเนาะตัวนี้มีใบป่ะครับ
นี่ครับ
เอาตัวนี้ใบครบคือกันอ่าพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงครับ
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง สิบเอ็ดเดือนหนังหนาๆครับพี่น้องอ่าหนาลึกครับตัวนี้ อ่าแข้งขาใหญ่นะครับ นี่หล่อๆ
โบดจัดๆครับโบดจัด
อ่าโบดจัด นี่เบิ้งเล็บเบิ้งขาครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเนาะอายุสิบเอ็ดเดือน อ่ะพี่น้องใครกำลังมองหานะครับ อนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆอ่ะดูแต่ว่าแข้งขาใหญ่ด้วยครับตัวนี้พี่น้อง นี่โคนหางใหญ่ๆครับท้ายหนาๆ หางลามดีนะครับพี่น้องหางลามเกือบตกดินเลย สูงร้อยสามสิบตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
ถูกไปนะ <laughs> สองหมื่นห้าพันห้าร้อย
นี่ครับ
กับอนาคตพ่อพันธุ์ตัวใหญ่ๆอย่างสี่นะครับพี่น้อง ต่อได้อีก
นิดหน่อย
ต่อได้อีกนิดหน่อย
ก็ได้ที่เก้าครับเป็นน้ำใจให้กันไม่ยาก
<laughs> ต่อได้คือเก่าพี่น้องบ่บักใดบักนั้นนะครับพี่น้อง
ครับเป็นน้ำใจให้กัน ซื้อของบนรถเลยมันก็ผมก็บ่จักสิขายกัน
แมนแมน มันมันก็บ่ได้คุยกันครับบ่ได้ลดครับ
แม่นครับ ลดให้จักหน่อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยต่อได้อีกแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานผมบอกตรงๆว่าตัวนี้จัดโปรนะครับพี่น้องตัวนี้จัดโปรขาย เบียดเบียดทุนเลยล่ะครับพี่น้องตัวนี้
ไปทำทุนล่ะครับ
ขายซ้ำทุน <laughs> ค่าส่งกับบ่เป็นหยัง
ตาทรงเป็น ทรงไกลกับลุก
ส่งไกลกับลุบ <laughs> อาศัยว่าเพื่อเด็กตัวอื่นเด็กไปทางเดียวกันเนาะ
หลาย <laughs> ทรงหน่อยกับลุกหน่อย แม่นครับ
แม่นครับเอาเฮาคิดจังซี่ครับบ่ได้คิดหยังหลาย
แบ่งเพิ่นไปครับ แบ่งไปครับมีตัวใดตัวเสีย
แบ่งกันไปครับ ครับสองหมื่นห้าพันห้าร้อยต่อได้อีกส่งฟรีทั่วภาคอีสานส่งได้ทั่วไทยอ้าวเด็ดๆเลยครับนี่อ่า
ประกันตำหนินะครับถือว่าราคาถือมีตำหนิที่บ่มีครับประกันตำหนิ
<laughs> พี่น้องเมืองโบดครับโบดจัดครับตัวนี้ แดงโบดนะครับนี่ดูทางนี้ครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยครับวันนี้จัดโปรเด็ดๆให้พี่น้องคลิปที่แล้วสิบนาทีหมดคอกครับพี่น้องคลิปนี้อย่าลังเลครับพี่น้องอย่าลังเลเพราะว่าวัวที่นี่เขารับประกันอยู่แล้วครับถ้าไม่ตรงปกเลยว่า เอาไปถึงรถไปถึงแล้วถึงคอกถึงฟาร์มไม่ต้องรับวัวเนาะ
แม่นครับ
ครับพี่น้องเอาฝากเบอร์พี่น้องนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เก้าเจ็ดสองศูนย์
เก้าเจ็ดสองศูนย์เนาะหรือว่าเข้ามาชมที่คอกที่ฟาร์มได้ครับ
ได้ครับ
อ่าเฟซบุ๊กกับ
เสนีปัสสาคำ
เสนีภาษาคำเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้มันมาให้เขาครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ